HQ5 Channel สะสมเหรียญอุ้ยออกโคตรง่ายเลยของทางนี้มาก็เรียบร้อยนะครับสมโทเค็นนี่นะครับท่าปักธงนะครับ HQ5 Channel
ก็สวัสดีน้องทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SQ5 Channel นะครับน้องอยู่กับพี่บิ๊กเหมือนเดิมนะครับ2รางวัลนะครับน้องอย่าลืมไปร่วมเล่นกิจกรรมในคลิปนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวพี่จะประกาศผลในคลิปหน้าแล้วนะครับก็คอมเมนต์ UD แล้วก็กดไลค์กดติดตามมาเป็นประมาณนี้นะครับในส่วนของกิจกรรมนะครับวันนี้อัปเดต patch มานะครับกิจกรรมอัปเดตเข้ามาในส่วนของ Booyah Pass นะครับนักมวยหุ่นกระบอกนะครับก็กิจกรรมสามารถซื้อได้โดยตรงนะครับแล้วก็สามารถซื้อ ในการสุ่มโทเค็นแบบนี้นะครับก็เดี๋ยวเรามา ลุ้นกันขำๆนะครับว่าในส่วนของกิจกรรมนี้จะหมดประมาณกี่เพชรนะครับ นี่ <laughs> ครั้งละ45เพชรนะครับ โอเคได้มา1โทเค็นนะครับ สามารถนำไอ้สีฟ้าๆนี่ไปแลกได้ด้วยนะครับ20อันได้1โทเค็นนะครับโอเคน่าจะครบแล้วนะครับก็นี่นะครับ แลกมา2อันก็ครบ5โทเค็นแล้วเราก็สามารถเอา5โทเค็นแลกในส่วนของ Booyah Pass ได้เลยนะครับก็แนะนำน้องๆคนไหนที่แบบมีงบน้อยๆนะครับน้องๆมาเล่นกิจกรรมแบบนี้นะครับพี่หมดไป225เพชรเท่านั้นเองนะครับจากนั้นนะครับนี่นะครับก็จะปลดล็อกในส่วนของ Booyah Pass เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งซีซั่นนะครับที่สวยเลยนะครับนักมวยหุ่นกระบอกนะครับนี่เราก็จะได้ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ225เพชรของเรานะครับก็คนไหนที่อยากได้เยอะๆนะครับพี่ก็แนะนำน้องๆปลดขั้นนะครับในราคาลบ100เพชรก็เหลือ600เพชรเท่านั้นเองนะครับ โอเคได้มาทั้งหมด51ขั้นนะครับน้องๆคนไหนที่อยากได้นะครับก็มาจัดกันนะครับได้ทั้งในส่วนของชุดผู้ชายนะครับแล้วก็ชุดผู้หญิงเลยนะครับนี่เป็นอีกหนึ่งคอลเลกชันนะครับสำหรับ Booyah Pass ในเดือน 11 นี้นะครับเดือนพฤศจิกายนนะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับกิจกรรมเล่นง่ายๆนะครับแล้วก็ในส่วนของชุดนะครับอย่างเท่นะครับ น้องๆก็มากดรับนะครับสะสมขั้นไปเรื่อยๆนะครับ ก็คนไหนที่ยังไม่มีเพชรนะครับก็ทักมาเติมกับพี่ได้นะครับทั้ง UD แล้วก็เมลพานะครับพี่ปักหมุดไว้ให้แล้วนะครับแล้วก็คนไหนที่ยังไม่ได้เล่นในส่วนของกิจกรรมในคลิปที่แล้วนะครับก็อย่าลืมไปเล่นกิจกรรมด้วยนะครับประกาศผลคลิปหน้าแล้วนะครับ โอเคนะครับก็มีตามนี้เลยนะครับ150ขั้นได้ในส่วนของท่าทางท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของชุดกันนะครับที่เราได้มานะครับก็ในส่วนของซีซั่นนี้ชุดผู้ชายนะครับมีเอฟเฟกต์นะครับ3แบบเลยนะครับแบบแรกก็จะเป็นชุดสีขาวแบบนี้นะครับนี่อย่างเท่นะครับ โอเค พี่ชอบในส่วนของกางเกงนะครับ แล้วก็ทรงผมพี่คิดว่ามันเท่ดีนะครับ รองเท้าก็สวยนะครับ ก็คนไหนที่แบบมีเพชรเยอะๆนะครับน้องๆสามารถไปอัพได้เลยนะครับ
ฉันกับนาย
ไปลงที่ปรับแต่งนะครับนี่นะครับ ชุด 150 นะครับ ก็จะเป็นชุดสีแดงหุ่นกระบอกแบบนี้นะครับ แล้วก็ชุด 60 ก็เท่นะครับ นี่พี่แนะนำน้องๆชุด 60 ก็ได้นะครับ ชุด 60 โทเค็นนะครับ ส่วนคนไหนที่แบบโทเค็นเหลือนะครับ 150 หรือว่าในส่วนของชุดผู้หญิงก็สวยนะครับ นี่เป็นแบบนี้เลยนะครับ ก็ในส่วนของกิจกรรมนี้นะครับ ก็ประมาณ 700 กับเพชรนะครับ ได้ 50 ขั้นนะครับ ได้ในส่วนของชุดผู้ชายนะครับ แล้วก็ชุดผู้หญิงเลยนะครับ คนไหนที่อยากได้น้องๆก็ลองมาจัดดูนะครับ
I will take over her.
จะเป็นที่หนึ่ง
ก็พี่เห็นในส่วนของอีกหนึ่งคอลเลกชันนะครับที่อัปเดตเข้ามานะครับ เดี๋ยวพี่พาไปดูนะครับ ในส่วนของห้องแลบนะครับน้องๆห้องแลบมีในส่วนของคอลเลกชันอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับ นี่ครับเทรดนะครับ ก็เป็นในส่วนของชุดก๊อตจิชุดสีดำชุดนี้เลยนะครับ ชุดก๊อตจิสีดำนี่จะมีท่ากำจัดแล้วก็ท่าล้มด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาจัดกันตอนที่กิจกรรมมานะครับ ในส่วนของชุดนี้ก็มีมาใหม่นะครับสำหรับการอัปเดต patch โอเค อันนี้ก็มีนะครับนี่ ชุดทรชนเรืองแสงนะครับนี่ ก็ถือว่าเท่เลยครับชุดสีเขียว โอเคนะครับสำหรับกิจกรรมวันนี้นะครับก็มารีวิวให้ประมาณนี้นะครับสิทธิ์ขั้นสูงประมาณ 700 กับเพชรเท่านั้นนะครับได้ประมาณ 51 ขั้นนะครับ ก็คนไหนที่อยากได้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็ต้องรีบมาจัดนะครับ ก่อนกิจกรรมจะหมดนะครับ ก็สำหรับวันนี้มีมาสั้นๆประมาณ 5 ทีนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ